การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายวุฒิพงษ์เชื้อคมตา รองผู้อำนวยการโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา เกิดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2525 รับราชการตำแหน่งครู เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2553 เข้าสู่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 มีผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ดังนี้ การจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ การดำเนินกิจกรรมทางวิชาการ มีการวางแผนงาน ประชุมคณะทำงาน เพื่อดำเนินกิจกรรมหรือโครงการที่อยู่ในความรับผิดชอบของกลุ่มบริหารวิชาการ โดยเฉพาะโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ซึ่งโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา ได้กำหนดให้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ดำเนินโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ เพื่อเป้าหมายในการพัฒนาทั้งด้านทักษะความรู้ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ซึ่งการดำเนินงานจะประกอบด้วย กิจกรรมการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียน และการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ตลอดจนการเรียนรู้ผ่านกิจกรรม ที่ครูออกแบบให้นักเรียนได้มีโอกาสในการนำเสนอ แสดงผลงาน บนเวทีแสดงศักยภาพต่างๆ ตลอดการดำเนินการทุกโครงการมีการนิเทศติดตาม วัดผล ประเมินผล ด้วยเครื่องมือประเมินที่หลากหลาย และระบบจัดเก็บข้อมูล ผลการประเมินที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลการดำเนินงาน และนำมาวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงานในโอกาสต่อไป ดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย หนึ่งโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนคือ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ที่มีกิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านการอ่านและการเขียน รองรับนโยบายการทดสอบ เพื่อคัดกรองนักเรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ กระบวนการดำเนินงานของโครงการบูรณาการในกิจกรรมการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา กิจกรรมการบริหารงบประมาณ ในห้วงเวลาของการเข้ารับตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการจัดทำงบประมาณ ในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2563 เสร็จเรียบร้อย ได้มีส่วนในการรับผิดชอบการกำกับดูแล การดำเนินกิจกรรมหรือโครงการที่อยู่ในความรับผิดชอบ ให้การดำเนินงานเป็นไปตามกรอบงบประมาณ และระเบียบปฏิบัติ เพื่อการใช้จ่ายงบประมาณที่คุ้มค่า โปร่งใส นอกจากนั้นได้ร่วมเป็นคณะทำงานเพื่อรับการนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ รับฟังข้อเสนอแนะ เพื่อนำข้อมูลข้อเสนอแนะต่างๆ มาพัฒนาการดำเนินงานงบประมาณ แผนงาน และพัสดุ ในการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ และแผนงบประมาณ ปีการศึกษา 2564 กิจกรรมระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา ได้กำกับดูแล การเสนอโครงการ กิจกรรม เพื่อเข้าสู่แผนปฏิบัติการประจำปีของกลุ่มงานที่รับผิดชอบ และให้ข้อเสนอแนะแก่ครูที่รับผิดชอบโครงการ ถึงกระบวนการดำเนินการ ลำดับขั้นตอนการดำเนินงานในโครงการต่างๆ ตลอดจนการมีส่วนร่วมในการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อขอความเห็นชอบกรอบงบประมาณ ในแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2564 สะท้อนภาพการระดมทรัพยากร เพื่อการจัดการศึกษาของโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษาได้เป็นอย่างดี การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ กิจกรรมการบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ร่วมกับฝ่ายบริหารของโรงเรียน ในการจัดทำแนวทาง กรอบการพิจารณาความดีความชอบ ตามเกณฑ์การประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผล ที่ครอบคลุมแนวทางปฏิบัติงาน และการปฏิบัติตนของข้าราชการครู มีการประชุมชี้แจงให้แนวทาง สนับสนุน ส่งเสริมการปฏิบัติงาน และวางตนเพื่อการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ การดำเนินการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ได้ดำเนินการพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้ ให้ครูมีทักษะ รูปแบบวิธีการในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ยืดหยุ่น เป็นนโยบายเร่งด่วน โดยเฉพาะในสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ทำให้ครูโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา ซึ่งได้รับการพัฒนา 100% สามารถจัดการเรียนรู้แบบผสมผสาน ทั้งออนไลน์ ออนไซต์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน กิจกรรมการบริหารงานทั่วไป ได้ร่วมกับฝ่ายบริหารในการประชุมวางแผนการดำเนินงาน เป็นประจำสัปดาห์ละ1ครั้ง เพื่อการปรึกษาหารือปัญหาการทำงานฝ่ายงานต่างๆ และวางแผนการทำงานในสัปดาห์ต่อไป งานพัฒนาอาคารสถานที่ ปรับปรุงภูมิทัศน์ บรรยากาศและสิ่งแวดล้อม การดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ได้จัดทำโครงการประชุมผู้ปกครอง เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียน ทั้งด้านพฤติกรรม และด้านผลการเรียน เพื่อจัดทำข้อตกลงร่วมกับนักเรียน ผู้ปกครอง ในการดำเนินการติดตามแก้ไขปัญหาดังกล่าว ที่จะมีผลต่อการจบหลักสูตร การดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ ได้ตระหนักถึงความสำคัญต่อนโยบายและจุดเน้น โดยเฉพาะนโยบายเร่งด่วนคือ การจัดการศึกษาในสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 การดำเนินงานด้านมาตรการความปลอดภัย โรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา ได้มีแนวปฏิบัติที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้ว ในส่วนของงานวิชาการ ซึ่งอยู่ในความดูแล ได้ทำการศึกษา สรรหาเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนมีความสามารถในการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ต่างๆ บนเครื่องมือ Google Education App ได้เป็นอย่างดี มีผลงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ สะท้อนภาวะผู้นำ และเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา มีความตระหนักและเชื่อมั่นในการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ผลิตนักเรียนที่มีศักยภาพในการแข่งขันด้านทักษะวิชาการ ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ตลอดระยะเวลา 6 เดือน ของการปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนเต่างอยพัฒนศึกษา ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการให้บริหารงานด้านวิชาการ ได้กำหนดนโยบายเพื่อการจัดการเรียนรู้สู่อนาคต เน้นการใช้เครื่องมือสื่อสาร สารสนเทศ มาช่วยในการทำงาน ทั้งงานเอกสารสำนักงาน และงานด้านการจัดการเรียนรู้ เพื่อก้าวไปสู่การเรียนรู้ที่ไม่ยึดติดกับห้องเรียน และการทำงานที่ลดปริมาณการใช้กระดาษ โดยมีแนวปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เช่น การใช้ระบบวัดผล SGS แทนการเขียนสมุดปภ.
การสร้างห้องเรียนออนไลน์ การสร้างแบบทดสอบออนไลน์ การจัดทำระบบสารสนเทศสำนักงาน เป็นต้น